ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับข่าวนี้นะครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสจะพาทุกคนมาจับผิดคลิปวิดีโอคลิปนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอชื่นชมลูกสาวแห่งชาติ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนเลยนะครับ เป็นคนที่เดินผ่านคนที่ด้อยโอกาสกว่าไม่ได้เลยจริงๆครับ อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะต้องแวะเวียนครับ เอาน้ำใจไปให้แทบจะทุกคนด้วยซ้ำครับที่น้องเห็นนะสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มจะจับผิดคลิปนี้ยังไงล่ะครับ ต้องบอกว่าทุกคนเห็นรอยยิ้มของน้องไหมครับ รอยยิ้มที่ออกมาจากใจจริงๆ รอยยิ้มที่เต็มใจที่จะทำจริงๆครับทุกคน นี่แหละคือคนที่เกิดมาเพื่อที่จะเป็นคนของประชาชนตัวจริง คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนนี้คนเดียวเลยครับ น้องเดินทางมาไกลมากเลยครับ กับความดังระดับโลกของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ต้องบอกได้ว่าพูดครั้งไหนนะครับ อุ้มอิ้มก็ภูมิใจในตัวน้องทุกครั้งครับ อุ้มอิ้มก็เปรียบเสมือนคนหนึ่งที่เป็น FC แฟนคลับของน้องเหมือนกับทุกคนครับ เข้ามาในช่วงแรกๆ ในช่วงที่น้องเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยดังหรือเปล่า เข้ามาพร้อมๆกับทุกคนเลยก็ว่าได้ อุ้มอิ้มเห็นน้องครั้งแรกรู้สึกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้อนาคตไกลแน่นอน แล้วก็เป็นคนที่จริงใจมากๆ ไม่เหมือนคนอื่นครับ ไม่เหมือนคนอื่นที่เราเคยรู้จักนะครับ อุ้มอิ้มเคยติดตามนางเอกหมอลำมาหลายคณะนะครับ แต่ว่าไม่เคยเห็นใครที่เหมือนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ไม่เคยเห็นใครที่มีสตอรี่ที่โดดเด่นเหมือนน้องนะครับ ไม่เคยเห็นเลย แล้วก็อุ๋งอิ๋งเป็นธรรมชาติมากๆ น้องเป็นคนที่จริงใจที่สุด จริงใจในความรู้สึกของตัวเองในทุกๆด้านนะครับสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะ แล้วก็ต้องบอกว่านะครับ ตอนนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ติดตามไลฟ์สดของอุ้มอิ้มนะครับ เมื่อคืนนี้อุ้มอิ้มก็ไปจัดรายการครับที่ FM 103 คนลูกทุ่งครับ คืออุ้มอิ้มเนี่ยเปิดเพลงน้องขึ้นมาครับ กับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนะครับ เปิดใส่ FM 103 ครับ มีคนส่ง SMS มาบอกว่าอุ้มอิ้ม คุณอุ้มอิ้มดีเจอุ้มอิ้มคะ คืออยากรู้จังเลยว่าศิลปินคนนี้คือใคร คือพี่ฟังผ่าน FM นะครับ คือมาฟังไม่ทัน ก็เลยอยากเข้ามาถามว่าเป็นเสียงร้องของใครนะครับ เราก็เลยตอบว่าเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ ซึ่งต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับคนที่ติดตามฟังเพลงผ่าน FM เนี่ย บางคนเขาไม่ได้มีหน้าจอโทรศัพท์หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเนาะ บางคนเขายังใช้โทรศัพท์เป็นแบบรุ่นขาวดำอยู่ก็มีนะ เป็นแบบโทรศัพท์ธรรมดาอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาไม่ทราบว่าเป็นศิลปินท่านไหน เขาก็เลยได้มีการโทรเข้ามาแล้วก็ส่ง SMS เข้ามานะครับ มาสอบถามอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เด็กน้อยคนนี้เป็นใคร ทำไมเสียงแบบนะก้องกังวานจังเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับ อุ้มอิ้มก็ได้อธิบายไปเนาะ ว่าน้องเป็นใครอะไรยังไงแบบนี้นะครับเนาะถ้าโทรเข้ามา สายตรงหาอุ้มอิมอย่างเงี้ยอุ้มอิมก็สามารถพูดคุยได้ตอนนี้ต้องบอกว่าด้อมอุ๋งอิ๋งหรือว่าแฟนคลับของน้องเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับใหม่ๆแฟนคลับวัยรุ่นเนาะอย่างวัยรุ่นบางคนเด็กบางคนเนี่ยเจออุ๋งอิ๋งคือถึงขั้นร้องไห้กันเลยเพราะว่าดีใจมากๆนั่นเองนะครับทุกคน น้องเป็นธรรมชาติมากๆแล้วก็ทำบุญอยู่ตลอดเวลานะครับชื่นชมครับชื่นชมแม่หน่อยคือเราได้เห็นรอยยิ้มของแม่หน่อยนะครับเห็นรอยยิ้มของพ่อเอกเวลาลูกสาวทำบุญเนี่ย นะเรารู้สึกว่า มันเป็นความภูมิใจของครอบครัวเขาอะนะเป็นความภูมิใจในตัวลูกสาวของคนนี้อะไรแบบเนี้ยอย่างแม่หน่อยเองเนี่ยก็คงจะภูมิใจในลูกสาวมากๆนั่นเองครับทุกคนซึ่งเป็นคนของประชาชนแล้วเนาะ โหเราดีใจกับอุ๋งอิ๋งมากๆที่มาถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็ขอให้น้องรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็มแบบนี้ตลอดไปนะครับทุกคนสังเกตเสียงอุ๋งอิ๋งไหมถ้าใครสังเกตเหมือนอุ้มอิมบ้าง น้องเสียงน้องแบบดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับหลายคนในช่วงหนึ่งที่มีคนบอกว่าเสียงน้องแตกใช่ไหมครับแต่อุ้มอิมมองว่าเสียงน้องอ่ะดีขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะเรารู้สึกว่าเราฟังน้องร้องสดๆแล้ว จากแต่ก่อนกับตอนเนี้ยคือคนละเรื่องกันเลยเรารู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งตอนนี้คือแบบ เสียงน้องก้องกังวานแล้วเสียงสูงเสียงหลบ ได้หมดนะครับไม่รู้ว่าไปฝึกไปซ้อมมาจากไหนแต่เรารู้แหละว่าน้องเป็นคนที่แบบฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็น้องเป็นคนที่มุ่งมั่นกับสิ่งที่ทำอยู่นั่นเองครับทุกคนเราเชื่อมั่นตรงนี้นะครับแล้วก็วันที่31นี้เนาะอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยจะเดินทางไปเจอน้องแล้วก็บอสโจนะครับไปสวัสดีปีใหม่นะครับในอยู่ที่ชัยภูมิเนาะอุ้มอิ้มเดินทางไป300โลเลยนะครับเดินทางไปจากกรุงเทพมหานครเลย ใครที่อยากร่วมนะครับอยากร่วม คล้องมาลัยกับอุ้มอิ้มนะครับตอนนี้ยอดเนี่ยอยู่ที่ 10,000 กว่าแล้วนะครับก็มาลัยก็จะแบ่งให้ทั้งคู่พ่อลูกเลยทั้งสองท่านนะครับเป็นกลุ่มเล็กๆเนาะเป็นบ้านฮักเล็กๆบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญนะครับใครที่อยากร่วมด้วยก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับอุ้มอิ้มเดินทางไปเลยคนเดียวด้วย นะครับอุ้มอิ้มเดินทางไปคนเดียวด้วยนะครับคือต้องบอกว่าผู้จัดการคือไม่ว่างแล้วก็คือต้องคุยงานในกรุงเทพนะครับแล้วก็อุ้มอิ้มเนี่ย ที่มาเช่าคอนโดอยู่กรุงเทพเพราะว่าตัวเองรับงานรีวิวอยู่ในกรุงเทพแล้วก็มารับงานอยู่ในกรุงเทพมหานครค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เลยได้มาอยู่นี่เนาะอย่างที่ทุกคนเห็นว่าน้องมานครราชสีมาอุ้มอิ้มไม่ได้ไปเจอเพราะว่าอุ้มอิ้มเนี่ยคือเดินทางต่างจังหวัดบ่อยมากนะครับใครจ้างไปรีวิวที่ไหนอุ้มอิ้มก็จะไปที่นั่นนะครับทุกคนก็นะพร้อมทำทุกอย่างบนเส้นทางบันเทิงเหมือนกันกับอุ๋งอิ๋งเลยแล้วก็ เราก็คอยเชียร์น้องแล้วก็ไม่ ไม่ลืมแน่นอนที่จะทำข่าวน้องนะครับ คือบางคนบอกว่าอุ้มอิ้มไม่อัพคลิปวันนี้ทุกคนแบบถามหาแล้วแชทมาแบบมาคอมเมนต์ในเพจแล้วอ่ะแฟนคลับอุ๋งอิ๋งคือน่ารักมากๆ ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยอุ้มอิ้มจัดรายการคนลูกทุ่ง ทุกหลายคนก็เข้าไปให้กำลังใจในขณะที่ หมอลำสาวน้อยก็ได้มีการไลฟ์สดอัพคลิปอะไรต่างๆ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าไปแวะเวียนนะครับให้กำลังใจอุ้มอิ้มสำหรับข่าวนี้นะครับก็เอาเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเนาะที่น้องเนี่ยชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะครับน้องคือคงความเป็นบ้านๆนะครับทำคือแบบสวนทางกับความดังของตัวเองอ่ะความดังไม่สามารถมาทำอะไรอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้น้องเป็นคนแบบไหนน้องก็ยังเป็นคนแบบนั้นนะครับน่ารักเสมอต้นเสมอปลายกับแฟนคลับนะครับไม่ว่าใครจะมอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องน้อยหรือมากนะครับอุ๋งอิ๋งดีใจหมดอุ๋งอิ๋งยิ้มให้กับทุกคนเท่ากันน้องรักทุกคนเท่ากันนะครับน้องรักแฟนคลับ FC มากๆเหมือนที่พ่อหลอดได้พูดกับในช่องของ พ่อหลอดนะครับว่า น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่นะครับเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ให้ความสำคัญกับแฟนคลับมากๆนั่นเองเนาะแล้วก็อุ้มอิ้มก็สัญญากับทุกคนตรงนี้แหละว่าจะทำข่าวน้องไปเรื่อยๆเลยตราบใดที่ทุกคนยังสนับสนุนอุ้มอิ้มสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งนะครับอุ้มอิ้มก็จะทำข่าวน้องแบบนี้ตลอดเนาะกับทางด้านบอสโจด้วยนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับวันที่31นะใครที่ไปชัยภูมินะครับก็สามารถไปเจอกับอุ้มอิ้มได้เนาะเจอกันด้านหน้าเวทีนะครับก็อาจจะแบบไปคล้องมาลัยแล้วก็กลับเลยนะครับเพราะว่าก็เดินทางไกลไปกลับครับไม่ได้พักเนาะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้อุ้มอิ้มด้วยเดี๋ยวอัปเดตคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับในวันที่31เนาะในการเดินทางอะไรต่างๆของอุ้มอิ้มนะครับก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ